ทานยาน้ำเอนไซม์
ทานยา เอนไซม์กับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
กินทุกวันจ้ะเช้าเย็น
ในยุคปัจจุบัน คนไทยรู้เรื่องเอนไซม์และหันมาดื่มเอนไซม์กันมากขึ้น ถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เอนไซม์ต้ายี่ชนิดผง สูตรเข้มข้น สอง เท่า อีกหนึ่งทางเลือก ผ่านอย.และได้รับการรับรองเครื่องหมายฮาลาลเป็นที่เรียบร้อย ราคาคนไทย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น คนปกติรับประทานได้ สี่สิบห้า วัน คนป่วยรับประทานได้ 30 วัน เพียงหนึ่งช้อนในกล่อง ผสมน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่น สอง เวลาเช้าเย็นสำหรับคนปกติ และ สาม เวลาสำหรับคนป่วย เอนไซม์ต้ายี่ชนิดผง สูตรเข้มข้น สอง เท่า ราคาคนไทย หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนถึงเดือนครึ่ง จ่ายแพงกว่าทำไม มีอัตราการดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว การฟื้นฟูดูแลร่างกายที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นมาตรฐานของคุณภาพ และมีรสชาติที่ดี ทานง่าย และเป็นเจ้าเดียวในโลกที่ทนอุณหภูมิได้สูงกว่า เอนไซม์ต้ายี่ชนิดผง สูตรเข้มข้น สอง เท่า รับประกันคุณภาพโดย บริษัทต้าเฉวียนไบโอเทคโนโลยีจำกัด ประเทศไต้หวัน ผู้ผลิตเอนไซม์ที่ได้รับการยอมรับกันทั่วโลก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า หก